มุมนี้ของน้องเอลลี่มีความแอบคล้ายกับพี่ญาญ่า เรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับน้องเอลลี่ อชิรยาในวัย 16 ปี ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของพ่ออ่ำอมรินทร์นิติพล กับแม่จอยอัจฉริยา อังคสุวรรณศิริ ที่ตอนนี้สาวน้อยเอลลี่ มีผลงานออกมาให้แฟนคลับได้รับชมกันอยู่หลายตัว ทั้งงานเพลงและงานโฆษณา แถมก่อนหน้านี้ยังมีงานละครออกมาให้ได้ชมกัน ล่าสุดในอินสตาแกรมของเอลลี่ได้โพสต์ภาพของตัวเอง เป็นจำนวน 4 ภาพ 4 ช็อต จัดเต็มความน่ารักสุดๆ พร้อมแคปชั่นว่าขอพรจากดวงดาว งานนี้ก็ดูเหมือนความน่ารักของภาพเหล่านี้จะมีความคล้ายกับพี่ญาญ่าด้วยล่ะค่ะ สำหรับน้องเอลลี่ขอแสดงความเป็นญาญ่าในวัยเด็กกับภาพยนตร์เรื่องน้องพี่ที่รักอีกด้วยล่ะค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ฝากกด Subscribe และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการรายงานข่าว ถ้าไม่อยากพลาดข่าวร้อนแรงในแต่ละวัน อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ